สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เมนูชวนเพื่อนๆเข้าครัววันนี้นะคะ ก็คือเมนูไข่แดงเค็ม ไข่ที่สอนใช้ในวันนี้คือไข่ไก่นะคะ เริ่มจากการกระเทาะเปลือกไข่แบบนี้ แล้วก็เทาะด้านบนที่เป็นด้านแหลมนะคะ ให้เพื่อนๆสังเกตนะคะ เวลากระเทาะเปลือกไข่ให้กระเทาะประมาณนี้นะคะ เศษ1/3ของลูกไข่ เพื่อเวลาที่เราเทไข่ออกก็จะได้ง่าย แล้วก็ไข่แดงก็จะได้ไม่แตกด้วยนะคะ สำหรับเกลือที่สอนใช้ในวันนี้นะคะ ก็คือเกลือตัวนี้นะคะ น้ำส้มสายชูนะคะ สอนใช้ของยี่ห้อนี้ ซึ่งเป็นน้ำส้มสายชู 12% อัตราส่วนในการผสมคือสอนใช้น้ำส้มสายชู 1 ถ้วย แล้วก็น้ำเปล่าอีก 2 ถ้วยค่ะ สำหรับที่รองไข่เนี่ยสอนมีทั้งตัวเปลือกไข่ของเขาเองนะคะ แล้วก็จะมีทั้งถ้วยเล็กๆที่เป็นถ้วยในการตั้งไข่ค่ะ ที่เขาใช้กันทั่วไปนะคะ เหตุผลเพราะว่าวันนี้สอนอยากจะทำให้เห็นความแตกต่าง ว่าระหว่างการใช้เปลือกไข่ของเขาเอง แล้วก็การใช้ถ้วยรองไข่เนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันยังไง จากการที่เคยทำมาคือบางครั้งนะคะ ถ้าเราใช้ตัวรองไข่ของเขาเอง เวลาที่เราเทไข่แดงกลับไปเนี่ยไอ้เจ้าตัวคมๆตรงนี้นะคะ ตรงขอบเขาเนี่ยมันทำให้ไข่แตก เริ่มจากนะคะล่างสุดใช้เป็นเกลือนะคะ สอนใช้ครึ่งช้อนชา ครึ่งช้อนชาแบบนี้นะคะ ตามด้วยไข่แดงค่ะ ระวังเขาจะแตกนะคะ ใช้ความระมัดระวังนะคะในการแบ่งไข่ ทำแบบนี้จนเสร็จนะคะ น้ำส้มสายชูค่ะ 1 ช้อนชานะคะ ใส่เกลือรอบ2ค่ะ ครึ่งช้อนชานะคะ หน้าตาของไข่แดงก็ออกมาเป็นแบบนี้ ให้เราแรปพลาสติกหรือว่ามีฝาปิดไว้แบบนี้เพื่อไม่ให้ไข่แดงของเราแห้ง หลังจากนี้อีก8 ชั่วโมงเดี๋ยวเรามาล้างไข่กันเลยจ้า และนี่ก็คือหน้าตาของไข่แดงที่อยู่ในเปลือกไข่ของเขาเองนะคะ ออกมาแล้วนะคะ เป็นแบบนี้ล้างให้สะอาดแล้วเขาก็จะใสขึ้นนะคะ ไข่แดงของเราก็จะใสปิ๊งเลยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆตอนแรกที่สอนบอกไว้ว่า ถ้าเราใช้เปลือกไข่ของเขาเองออกมันมีความคมมันก็จะทำให้ไข่แดงของเรามันแตกแบบแต่ก็ไม่เป็นไรก็คือให้ใช้ความระมัดระวังค่ะในการเอาไข่แดงกลับเข้าไปไว้ในเปลือกไข่อีกรอบนะคะ ล้างไข่แดงเสร็จเรียบร้อยค่ะเพื่อนเทคนิคในการล้างไข่มีเทคนิคแค่นิดหน่อยระยะเวลาในการสะเด็ดน้ำคือให้สะเด็ดน้ำแบบเร็วก็จะทำให้ไข่ของเราไม่ติดเราก็จะได้ไข่แดงที่เป็นฟองแบบนี้ แล้วก็นำเข้าเตาอบได้เลยค่ะ การอบไข่แดงเค็มอุณหภูมิ 150 องศาใช้ไฟบนล่างนะคะ 2 นาทีค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะเพื่อนๆไข่แดงเค็มของเรานะคะ สวยงามน่ารับประทาน ใช้ทำยำ ทำขนม ทานกับข้าวต้มนะคะ ได้หลากหลายเมนูเลย แล้วพบกันในวิดีโอหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ